รองแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะก็มีการตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบสอง นะคะเน้นย้ำกำลังพลค่ะให้ปฏิบัติงานด้วยความไม่ประมาทแล้วก็เตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ค่ะ พลตรีไพศาลหนูสังรองแม่ทัพภาคที่สี่นะคะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมกับคณะค่ะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมเตรียมความพร้อมนะคะในการรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานแล้วก็มอบแนวทางในการปฏิบัติงานให้แก่หน่วยระดับกองร้อยที่รับผิดชอบในพื้นที่ของอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีจำนวนสามกองร้อยด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยกองร้อยทหารพรานที่ สี่สองหนึ่งศูนย์ สี่สองหนึ่งสี่ สี่สองหนึ่งห้า ค่ะและโอกาสนี้เองรองแม่ทัพภาคที่สี่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็มีการเน้นย้ำนะคะว่าให้ติดตามสถานการณ์การประสานการปฏิบัติหน้าที่นะคะให้บูรณาการกับทุกภาคส่วนในการที่จะรักษาความปลอดภัยการวางแผนการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็เตรียมความพร้อมในทุกๆสถานการณ์ด้วยค่ะ
รวมถึงจะต้องปฏิบัติอย่างไม่ประมาทพร้อมทำงานร่วมกับพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยครับ ทางนี้เน้นย้ำในช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ ให้หน่วยที่เกี่ยวข้องและหน่วยในพื้นที่ ดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด รวมถึงการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพื่ออำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ